ครับ กับผมกลุ่ม 6 นะครับ ก็จะมานำเสนอโครงงานในรายวิชา Advanced Reinforced Concrete and Steel Design นะครับ กลุ่มที่ 6 ก็จะมีสมาชิกประกอบไปด้วย 3 คนนะครับ ก็คือ 1 นายกิรวัตรบรวงศ์
สวัสดีครับ
2 นายชาติชาตรีแสวง
สวัสดีครับผม
3กับผมนายธีรวุฒิศรีสมศักดิ์ ก็เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมงคลจิระวัชระเดชนะครับ หัวข้อในการนำเสนอก็จะมีทั้งหมด 6 หัวข้อนะครับ ประกอบไปด้วย 1. โครงการ 2. ข้อกำหนด 3. รายการคำนวณ 4. โปรแกรมสำเร็จรูป DRMK 5. แปลน 6. แบบเสริมเหล็กครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงการก่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ของกลุ่มกับผมนะครับ ก็จะเป็นบ้านหนึ่งชั้นพื้นยกสูงนะครับ ข้างล่างเปิดโล่งนะครับ ทรงบ้านก็ออกไปทางโมเดิร์นใต้ถุนยกสูงนะครับ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหนึ่งครอบครัวเล็ก ๆนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ 130 ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดในการออกแบบของโครงการนี้นะครับ ก็มีกำลังอัดประลัยของคอนกรีตนะครับ 240 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ น้ำหนักวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ 2,400 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำหนักวัสดุปูผิวกระเบื้องนะครับ 100 กิโลกรัมต่อตารางเมตร น้ำหนักผนังอิฐมอญฉาบปูน 180 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ น้ำหนักบรรทุกจรที่พักอาศัย 150 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แรงดึงประลัยของเหล็กเส้นกลม SR 24นะครับ ก็2,400 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แรงดึงประลัยของเหล็กข้ออ้อย SD 40ก็คือ 4,000 กิโลกรัมต่อตารางเมตรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลนนะครับ ของโครงการของผมนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณ 130 ตารางเมตรนะครับ ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ วันนี้เป็นการถ่ายน้ำหนักลงคานนะครับ โครงการของผมก็ใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ในการวางแผ่นพื้นแล้วก็เทท็อปปิ้ง 10 เซนครับ วันนี้เป็นการคำนวณน้ำหนักลงคานนะครับดังตัวอย่างก็คือมี B3 กับ B4 นะครับ วันนี้เป็นการหาโมเมนต์เพื่อออกแบบคานนะครับ มี B1 B2 B3 B4 จนถึง B9 ครับ วันนี้เป็นการออกแบบคานโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป DRMK นะครับ เราก็จะออกแบบที่เราออกแบบมาได้นะครับ ก็มีหน้าตัด 20 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ ระยะหุ้ม 5 เซนติเมตร เสริมด้วยเหล็ก DB16 2 เส้นนะครับ สามารถรับกำลังโมเมนต์ที่ 3,414 กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็แรงเฉือน 1939 กิโลกรัมครับ วันนี้ก็เป็นการออกแบบเสานะครับ เมื่อเราออกแบบมาได้ก็มีขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรนะครับ เสริมด้วยเหล็ก 12 4 เส้นนะครับ ปลอกก็ได้เป็น RB6 ระยะห่างระหว่างปลอกก็ 15 เซนติเมตรครับ นี้ก็เป็นการออกแบบฐานรากนะครับ เราออกแบบฐานรากมาได้ขนาด 1.55 คูณ 1.55 เมตรนะครับ สูง 25 เซน เสริมด้วยเหล็ก DB12 8 เส้นนะครับ วันนี้เป็นการออกแบบพื้นหล่อในที่ก็คือพื้นห้องน้ำนะครับ ก็มี2ห้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลนบ้านของเรานะครับ มีห้องน้ำ2ห้อง ห้องนอน3ห้อง ห้องเก็บของ ระเบียงอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้มันเป็น ฐานรากนะครับ มีทั้งหมด 18 ฐานนะครับ ตัวนี้มันเป็นแปลนหลังคากับแปลนโครงหลังคานะครับ วันนี้เป็น แบบในการเสริมเหล็กนะครับ มี B1 B2 B3 B4 เป็นคานนะครับ ก็จะมีเสา มีขนาดเดียวนะครับ ถึงคานเสเลย มีแบบพื้น ต่างๆนะครับ ส่วน รายการประกอบแบบหรือรายการคำนวณต่างๆนะครับ ผมจะแนบส่งใน Google Classroom นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ